ที่บ้านเลขที่ 45 หมู่ที่ 2 ตำบลย่านมัสซี อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพรเสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยนางวราพรเสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ นำหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ให้กำลังใจแก่แรงงานไทยที่เดินทางกลับมาจากประเทศอิสราเอล โดยมีนางสุภลักษณ์สรุติรัตน์วรกุล แรงงานจังหวัดนครสวรรค์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิตเวชนครสวรรค์ราชนครินทร์ อบต.ย่ามัสซี ร่วมกับมอบสิ่งของและให้กำลังใจในครั้งนี้ โดยนายสมปองจิบจันทร์ แรงงานชาวไทยที่เดินทางกลับมาจากอิสราเอล ได้ขอบคุณรัฐบาลไทย สถานเอกอัครราชทูตไทยและหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ช่วยเหลือ พร้อมทั้งตนได้เป็นห่วงแรงงานไทยในอิสราเอล และอยากให้รีบกลับ เพราะตอนนี้สถานการณ์ได้ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ด้านของแรงงานจังหวัดกล่าวว่าอยากให้ชาวนครสวรรค์ที่ไปทำงานอย่างประเทศอิสราเอลได้รีบกลับมา เพราะจากข้อมูลเหตุการณ์ในอิสราเอลจะมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น อาจจะมีการปิดสนามบินและปิดถนน และแรงงานจังหวัดจะช่วยเหลือติดตามค่าจ้างค้างจ่ายของแรงงาน ทั้งนี้ภาครัฐยังมีสวัสดิการให้จากกองทุนเพื่อช่วยเหลือแรงงานที่ไปทำงานต่างประเทศ และมีการจัดทำแผนพัฒนาฝีมือให้กับแรงงานของทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 8 นครสวรรค์ ได้จัดฝึกอบรมการพัฒนาเพิ่มทักษะฝีมือผู้ใช้แรงงานให้มีอาชีพและมีรายได้สูงเพิ่มขึ้น อาทิหลักสูตรเทคนิคการติดตั้งและบำรุงรักษาระบบเซลล์แสงอาทิตย์ การประดิษฐ์ประติมากรรมหุ่นโคมไฟ และทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานช่างไฟฟ้าในอาคาร หากผู้ที่สนใจสามารถแจ้งชื่อผ่านทางสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์หรือที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 8 นครสวรรค์
ตอนนี้ผมได้กลับมาถึงเมืองไทยอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ ก็รู้สึกเป็นห่วงพี่น้องแรงงานไทยที่อยู่อิสราเอลทุกคนมากนะครับ อยากให้ทุกคนรีบกลับมานะครับ กลับมาบ้านของเรานะครับ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ที่ อิสราเอลรู้สึกว่าจะ เพิ่มทวีมากมากขึ้นครับ อันตรายมากครับ ก็ขอให้ รักษาชีวิตแล้วกันครับ กลับมาก็มีญาติพี่น้องของเรา หน่วยงานต่างๆ มาดูแล Support พวกเราตลอดครับไม่ต้องห่วงครับรัฐบาลไทยช่วย 100% ครับ
ก็ขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องแรงงานไทยที่ทำงานในอิสราเอลที่เป็นคนจังหวัดนครสวรรค์นะคะขอให้ท่านรีบกลับนะคะเพราะว่าจากข้อมูลของภาครัฐเนี่ยค่ะเราทราบว่าสถานการณ์ด้านแรงงานจะมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นอาจจะมีการปิดสนามบินถ้าท่านกลับมาแล้วเนี่ยนะคะไม่ต้องเป็นกังวลนะคะเรื่องค่าจ้างค้างจ่ายสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์เรายินดีที่จะช่วยเหลือติดตามค่าจ้างส่วนนี้ให้กับทุกท่านนะคะนอกจากนี้เนี่ยนะคะทางภาครัฐเนี่ยก็จะยังจ่ายเงินสวัสดิการให้นะคะโดยเบิกจ่ายจากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศนะคะนอกจากนี้เนี่ยนะคะทางจังหวัดนครสวรรค์เองเรามีการจัดทำแผนเพื่อที่จะพัฒนาฝีมือให้กับท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การฝึกอบรมในเรื่องของช่างนะคะเรื่องของงานภาคเกษตรนะคะแล้วก็เรื่องของการใช้ดิจิตอลหรือว่าใช้เครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆนะท่านไม่ต้องเป็นกังวลนะคะเรามีแผนที่จะส่งเสริมการฝึกอาชีพให้กับทุกท่านค่ะซึ่งเรื่องนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ